안녕하세요 วันนี้จะมารีวิวนาฬิกา 티쏘 นะคะ นาฬิกา 티쏘 ซื้อตาม Liu Yifei นะคะ หลิว ยี่เฟยเป็น ambassador ของ 티쏘 ค่ะ นาฬิกาแบรนด์ 티쏘 มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะ โลโก้ของแบรนด์ 티쏘 ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราซื้อนาฬิการุ่นไหนมา รุ่นนี้ซื้อตามหลิว ยี่เฟยนะคะ หลิว ยี่เฟยเป็นนักแสดงของประเทศจีนนะคะ เป็นดาราชาวจีนค่ะ หลิว ยี่เฟยสวยมากเลยค่ะ นาฬิกาเรือนนี้มีเพชรด้วยนะคะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนวอนค่ะ นาฬิกาเรือนนี้ซื้อมาปีที่แล้วนะคะ ข้างในกล่อง อันนี้คือคู่มือนะคะ ส่วนนี้คือ การ์ดรับรองเพชรแท้ค่ะ ถ้าใครชอบรุ่นนี้นะคะ ต้องรีบไปซื้อนะคะ เพราะว่าราคามันขึ้นแล้วค่ะ ในกล้องอาจจะไม่จะดูไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ถ้าซื้อมาใส่แล้วสวยมากเลยค่ะ จบการรีวิวแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย